ยาแผนโบราณยาแคปซูลเพชรสังฆาตตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีปัญหาริดสีดวง ด้วยคุณค่าจากสมุนไพรไทยนานาชนิดกว่า สิบสอง ชนิด ช่วยในการแก้และบรรเทาอาการของริดสีดวงทวารหนัก ช่วยในการขับถ่ายให้มีประสิทธิภาพ ขับถ่ายสะดวก ลดการอักเสบ อาการปวดบวม ลดอาการถ่ายเป็นเลือด ลดหนองไหล แก้ติ่งโผทำให้ริดสีดวงยุบและฝ่อตัวลงสามารถหายได้โดยไม่ต้องผ่า ริดสีดวงภัยใกล้ตัวที่อย่ามองข้าม เพราะอาการเหล่านี้อาจก่อให้เกิดมะเร็งเรื้อรังได้ในอนาคต ยาแผนโบราณยาแคปซูลเพชรสังฆาต รักษาริดสีดวงได้ทุกระยะ ไปหาหมอมาแล้วไม่ดีขึ้น เรายินดีเป็นที่พึ่งให้คุณค่ะ หายได้ไม่ต้องผ่า ง่ายๆ แค่ทานวันละสองเม็ด รับประกันคุณภาพจากรีวิวลูกค้าผู้ทานจริงมากมาย ยาแผนโบราณยาแคปซูลเพชรสังฆาต ปลอดภัย ไร้สารสเตียรอยด์ผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านการรับรองมาตรฐานจากอย.ปัญหาริดซี่ให้เราจัดการนะคะ